สวัสดีครับทุกท่าน พบกับรายการเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัว นะครับ วันนี้นะครับเจเองนะครับจะมารีวิวมีด แหนบลาบนะครับ ที่ตั้งชื่อว่าแหนบลาบก็คือสร้างมาจากเหล็กแหนบนะครับผม ความยาวทั้งหมดนะครับ เก้านิ้วนะครับตรงนี้เก้านิ้วนะครับ ด้ามประมาณหกนิ้วนะครับสร้างจาก แหนบรถยนต์นะครับผม ก็ความกว้างก็ประมาณ นะครับ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับสันห้ามิลไล่ระดับน้ำหนักทั้งหมดสองร้อยกรัมนะครับผม วันนี้เสือจะมารีวิวนะครับการใช้งานจริงนะครับผม เชิญชมการทดสอบด้วยครับ นะครับผม ใช้งานง่ายครับผม ปาดปั๊บนะครับ ได้เนื้อออกมาเป็นท่อนเลยนะครับผม วันนี้ผมจะปาดอ่าเนื้อย่างแบบสไลด์บางนะครับผม ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะให้แฟนๆเห็นได้ชัด นะครับ มันแทรกครับผม ปาดได้สบาย เราจะย่างตอนเช้านี้นะครับผม โดยย่างใส่เกลือนะครับผมพริกไทย นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ ไอ้ ผงชูรสนะครับญี่ปุ่นนะครับผม นะครับ นี่ครับผม ปาดง่ายครับผมสบายด้วยความที่น้ำหนักเบานะครับผมน้ำหนักเบา นะครับ เวลาเราลาบเนาะนะครับมันก็จะง่ายนะครับถ้าติดของการลาบก็จะเบานะครับ นะครับผม กินหน้าเขียงดีครับผมกินหน้าเขียงดีนะครับ อ่าผมจะทดสอบความคมก่อนนะครับผมขออนุญาตเก็บเนื้อก่อน นะครับผม เนี่ยกันนะวางตรงนี้ก่อนครับโอ้เนี่ยตกนะเป็นไร นะครับคมจัดตัดกระดาษนะครับผม นะครับอันตรายมากนะครับควรวางห่างจากมือเด็กนะครับผม ผมจะโชว์ไอ้ test speed ให้นะครับดู speed มีดนะครับผม นะครับช้าๆชัดๆให้ นะครับตรงนี้อันตรายนะครับผม ก็ เล่มนี้นะครับสงวนราคาอยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับก็ เสียทำฝักนะครับผมทำฝักให้ฟรีเนาะ นะครับ ฝัก พี วี ซี นะครับผม นะครับผม ท่อน้ำไทย นะครับก็ สนใจนะครับก็สามารถติดต่อทางหมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดียวกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมสวัสดีครับ